ไม่นะครับจันจิไม่เคยถามเลยว่าอยากขึ้นดอยครับผม ใช่มันลำบาก แต่วันหนึ่งอาจจะพาไปครับตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่มีครับ ก็ครับก็ไม่ผมก็ยังไม่ได้รีบร้อนกันอะไรเงี้ยก็ยัง happy กันแบบทุกวันนี้ก็ยังแบบ happy อยู่ยังไม่รีบครับก็เราก็แบบโฟกัสที่งานเราอะไรอย่างงี้ก่อนครับ ครับก็ไม่ผมก็ยังไม่ได้รีบร้อนกันอะไรเงี้ยก็ยัง happy กันแบบทุกวันนี้ก็ยังแบบ happy อยู่
Stop playing with them, Riot.
Big guy, big guy, big, big guy, big guy. SpongeBob, big guy, pants okay. SpongeBob, big guy, pants okay.
ยังไม่รีบครับก็เราก็แบบโฟกัสที่งานเราอะไรอย่างงี้ก่อนครับ